สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมโปเล่ครับ เพื่อนๆที่มีปัญหาตอน downswing แล้วแขนชอบทิ้งดิ่งลงตรงๆแบบนี้นะครับหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ แนวแขนมีการหดอย่างนี้นะครับจะมีวิธีการฝึกและวิธีการแก้ยังไงให้เราส่งพลังได้ดีนะครับเพราะว่าถ้าแขนเรานะครับมีการทิ้งดิ่งตรงนี้ ไม้จะมีโอกาสทุบพื้นลงนะครับหรือบางคนมือใหม่เนี่ยตีแบบนี้นะครับก้านหักไม้หักเลยนะครับเราจะมีวิธีการฝึกยังไงนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งคือเวลา downswing ลงมาแล้วแขนมันหดงอเงี้ย เราจะฝึกให้กล้ามเนื้อเราเข้าใจยังไงนะก่อนอื่นเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่านะครับ เวลารูปแบบฟอร์มหรือรูปแบบแขนตอนที่เรา backswing เนี่ยของเราเป็นยังไงนะครับดูนะครับให้เราจับไม้ปกติ แล้วก็ปล่อยมือขวาออกครับ แล้วลองให้ตัวเราอยู่นิ่งๆ นะครับแล้วก็ลองยกมือ นะครับมือขวานะครับทำท่าเหมือน backswing ไปด้านหลังแบบนี้ เห็นไหมครับแขนเราจะเป็นรูปเหมือนคล้ายๆตัว L นะครับแล้วจากนั้นก็ต่อยกขึ้นไปครับอย่างนี้ ทีนี้พอตอนขึ้นเราได้ฟอร์มแบบนี้แล้ว ตอนลงให้เราจินตนาการว่าเราต้องทำให้เป็นฟอร์มเดิมแบบเมื่อกี้ครับก็คือเราไม่สามารถที่จะเป็นตรงๆแบบนี้ลงมาได้ครับ เราจะต้องทำให้เป็นตัว L อย่างนี้ลง นะครับอย่างนี้ก่อน ขึ้น ลงอย่างนี้ นะครับสำหรับคนที่มีการแบบเหยียดแขนตรงไม้ทุบพื้นก้านหักเนี่ยเพราะว่าเวลาเรา backswing ขึ้นไปแล้วนะครับ ตอน downswing ลงมาครับหัวไหล่ของเรานะครับมีการยกขึ้นข้อศอกมีการเหยียดตรงอย่างนี้ แบบนี้ นะครับลองกลับกันครับเราให้ หัวไหล่กดลงข้อศอกกดลงซิจะเป็นยังไงเห็นไหมครับมันจะเข้ามาในฟอร์มนี้ตัวเราจะมีการเอียงเพื่อสอดรับของการตี นะครับสอดรับแรงนะครับ support แนวแรงในการตีในการออกแรง นะครับเพราะฉะนั้นทำท่า ตัว L นะครับตอนขึ้น ตอนลงครับให้ศอกเราหัวไหล่เราถูกกดลงเอียงตัวไปทางขวาเห็นไหมครับอยู่มุมนี้ จากนั้นเราทำไงครับเราก็ส่งแขนนะครับออกไปตรงๆแบบนี้ คนที่มีอาการแขนหดเนื่องจากออกแรงตี แค่แขนแล้วก็มือจะเป็นอาการนี้ก็จะหายไปเป็นการเหยียดแบบนี้ นะครับลงมาอย่างนี้กดศอกกดไหล่ลงเหยียด ดูด้านข้างบ้างครับ เซตใช่ไหมให้อยู่มุมนี้ ขึ้นไปครับ ตรงนี้ไม่ได้ครับศอกตรงไหล่ขึ้นไม่ได้ กดศอกกดไหล่ลงแล้วก็ส่งไปอย่างนี้ ขึ้นไปครับกดศอกกดไหล่ลงเอียงตัวส่งไปอย่างนี้ เห็นไหมครับมุมก็จะได้เป็นมุมนั้น พอได้แล้วก็ลองมาทำครับ ขึ้นช้าๆมุมนี้ ยกขึ้นกดศอกกดไหล่ลง เหยียด นะ ขึ้นช้าๆครับกดศอกกดไหล่ลง เหยียด นี่ให้ได้มุมนี้ก่อนนะแล้วก็ลองตีเบาๆนะครับอาการที่แขนหดแขนเหยียดนะครับแขนเหยียดตรงก่อนก็จะหายไป ขึ้นช้าๆลงมากดศอกกดไหล่เหยียดออกไป เห็นไหมครับจะโดนลูกเต็มๆเลยครับ พอเราทำงี้ได้ก็ลองตีเต็ม แต่ว่าต้องตีแบบเมื่อกี้ไปสักพักนึงก่อนนะครับ10ลูก15ลูกครับ20ลูกก่อน นะครับให้กล้ามเนื้อเราเคยก่อนครับ จากนั้นเราก็ลองตีเต็มครับ นึกให้ดีนะครับโฟกัสให้ดี นี่แบบนี้เลยครับ ผลงานที่ได้ครับ การแขนที่เราเหยียดตรงกับแขนที่ไม่ส่งเหยียดออกไปก็จะค่อยๆหายไปนะครับ เพื่อนๆลองฝึกแบบนี้ดูนะครับได้ไม่ได้ยังไงก็พิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ให้ผมทีครับ
เพื่อนสามารถสนับสนุนการทำคลิปให้ความรู้ดีๆเหล่านี้ ได้โดยการสั่งซื้อเสื้อ ผ้าลื่นเย็นสบาย เพียง 590 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจยกระดับการเล่นกีฬากอล์ฟให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ LINE แอดโดยพิมพ์ @olegolfcoach จากนั้นทักแอดมินว่าสนใจได้เลยครับ